สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้แอดก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันประมาณ สองสาม วันแล้วแหละแต่ว่าแอดก็รู้สึกว่าเอ้ยเอามาเล่าก็ดีเหมือนกันนะฮะก็เราจะพูดถึงตัวเงินกันนะครับเงินจำนวนมหาศาลนะฮะก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าบอสลิซ่าของพวกเรานะฮะเป็นคนที่มีมูลค่าสูงลิบลิ่วเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหมูลค่าแบบหลายด้านมากมายนะฮะก็มาพูดถึงเม็ดเงินกันหน่อยครับเม็ดเงินที่ถ้าอยากจะยื้อลิซ่าเอาไว้เนี่ย วาย จี ต้องจ่ายเงินสักเท่าไหร่นะฮะถึงจะยื้อลิซ่าเอาไว้ได้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็รู้กันแล้วนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยแน่นอนครับว่า วาย จี เนี่ยก็ยื้อเอาไว้ได้ในฐานะศิลปินวงนะฮะแต่ว่าในฐานะของศิลปินเดี่ยวเนี่ยไม่สามารถจะดึงเอาไว้ได้นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องไปไกลแบบสุดๆนะฮะชื่อเสียงของน้องเนี่ยมันล้นหลามจริงๆนะครับแล้วก็ไปแบบว่าโอ้โหเรียกได้ว่าทุกวงการเลยทีเดียวนะฮะน้องรันไปเรื่อยเลยนะฮะอันนี้ต้องยอมรับว่าน้องประสบความสำเร็จแบบโอ้โห หาอะไรมาเปรียบก็คงยากแล้วนะครับทีนี้มาว่ากันหน่อยครับข้อตกลงของลิซ่าครับกับ อาร์ ซี เอ Record นั่นเองนะฮะที่ตกลงปรงใจนะฮะร่วมไม้ร่วมมือทำงานร่วมกันนะฮะเขาบอกว่าอาจจะมีมูลค่าถึง หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับโอ้โหทุกคน สองร้อย ล้านดอลลาร์นะฮะก็เอาลองมาคูณเป็นเงินไทยค่าเรทปัจจุบันกันดูนะฮะว่ามันสูงเท่าไหร่นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่แอดไม่เคยคิดถึงมันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ามันช่างไกลจนแบบว่าเหมือนไกลเกินกว่าที่แอดจะคิดได้เลยทีเดียวนะฮะซึ่งตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันมากกว่าของ Taylor Swift ในปี สองพันสิบแปด กับ Universal Record อีกนะฮะโอ้โห คือมากกว่าแม่เทอีกเหรออ่านแล้วยังตกกระจายนะครับทีนี้มาว่ากันด้วยข้อมูลของฝั่งเกาหลีกันบ้างนะฮะสื่อเกาหลีครับ Money Today นั่นเองนะครับเขาบอกว่าในช่วงที่น้องเนี่ยใกล้จะหมดสัญญากับ วาย จี Entertainment นะฮะ วาย จี ทุ่มเงินแบบโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นก้อนเงินมหาศาลเลยทีเดียวนะครับให้ทายว่าเท่าไหร่ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอ่ะเดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเท่าไหร่นะฮะ วาย จี เนี่ยเขาบอกเลยว่าลิซ่าเอาไปเลย สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับเพื่อให้น้องเนี่ยต่อสัญญานะครับซึ่งถ้าเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งมีฝั่งจีนเหมือนกันครับที่พยายามจะซื้อตัวน้องนะฮะตามแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่าฝั่งจีนทุ่มเงิน สองพันหกร้อย ล้านบาทเลยนะครับโอ้โหทุกคน มันเยอะแยะมากมายมหาศาลนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าน้องเนี่ยตกลงปรงใจกับ อาร์ ซี เอ นั่นเองนะครับ ซึ่ง อาร์ ซี เอ เนี่ยพอตีเป็นเงินบาทคิดแบบกลมๆง่ายๆแล้วกันนะฮะ มันก็ร่วม หกพัน ล้านบาทครับในฐานะ partner ระหว่างลิซ่าแล้วก็ อาร์ ซี เอ นั่นเองนะฮะ เป็นยังไงทุกคนได้ยินตัวเลขนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยตัวเลขมันสูงลิบลิ่วก็จริงครับตัวเลขมันค่อนข้างจะสูงลิบลิ่วนะฮะ แต่ก็อย่าลืมว่าคนที่มีลิซ่าอยู่ในมือเนี่ยคือมันทำเงินได้มากกว่านี้แบบมหาศาลนะครับเอ่อพูดถึงบูการีแล้วกันเนาะก็ถ้าพูดถึงบูการีเนี่ยทุกคนคงทราบว่าน้องเนี่ยทำเงินได้กับบูการีได้มากขนาดไหนนะฮะเอาเป็นว่าค่าตัวน้องเนี่ยโอ้โหมัน มันจะพูดว่าไงถ้าคนที่เขาเป็นนักลงทุนเนี่ยเขาสามารถจะคำนวณได้เลยว่าสมมติเซ็นสัญญากับลิซ่าปุ๊บเนี่ยลิซ่าจะหาเงินเข้ามาได้ประมาณเท่าไหร่เนาะพอไปบวกลบกับค่าตัวของน้องค่าสัญญาของน้องเนี่ยแอดบอกเลยว่ากำไรแน่นอนฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคือคุณไม่ได้แค่ว่าได้ตัวลิซ่าไปเนาะคุณจะได้กระแสที่มันติดตัวลิซ่าไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ทุกอย่างที่มันเป็นความไวรัลของลิซ่าที่มันต้องใช้สมมุติว่าไม่ใช่ลิซ่าเนาะมันต้องใช้เงินมหาศาลในการสร้างขึ้นมาเช่นการทำสื่อสักตัวให้ไวรัลเนี่ยต้องใช้เงินจำนวนมากในการสร้างเนาะหรืออาจจะไม่มากก็ได้ก็แล้วแต่ซึ่งมันก็แล้วแต่ดวงเหมือนกันว่ามันจะไวรัลไหมมันจะไม่ไวรัลหรือเปล่ามันก็ต้องพึ่งดวงเช่นกันพึ่งตัวงานเช่นกันว่างานมันจะออกไปได้ดีแค่ไหนเนาะแต่ถ้าคุณมีลิซ่าอยู่ในมือนะครับอันนี้ก็ตัดปัญหาทั้งหมดที่คุณจะเจอระหว่างการทำงานไปได้เลยเพราะว่าน้องเนี่ยมีความไวรัลติดตัวนะฮะคือน้องขยับไปไหนก็ตามแต่แค่มีคนถ่ายรูปน้องมาลงแชะมันก็ไวรัลแล้วฮะนี่ยังไม่ถึงมือน้องนะแค่คนที่ถ่ายรูปน้องมาลงแชะอ่ะมันก็ไปแล้วแล้วถ้าสมมติชิ้นงานมันถึงมือลิซ่าล่ะโอ้โหมันจะไวรัลขนาดไหนฮะมันไปได้ไกลแบบไกลมากจริงๆนะครับอ่าก็นี่แหละเรื่องราวทั้งหมดที่มาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับการจ่ายเงินยื้อลิซ่าของค่ายเก่านะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาลจริงๆแต่มันก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ถ้าน้องยอมเซ็นในฐานะศิลปินเดี่ยวด้วยเออแต่น้องก็คงมองเห็นอนาคตของตัวเองแล้วแหละว่าตัวเองเนี่ยไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนเนาะแล้วก็ถ้าพูดถึงในอดีตน้องกับค่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นนะครับคนที่ตามน้องมานานก็คงจะทราบกันดีว่ามันก็มีทางขรุขระบ้างไม่ใช่ถนนลาดยางตลอดเวลานะครับก็ไม่แปลกใจที่น้องจะเลือกเป็นบอสแบบนี้นะฮะอ่ะคลิปนี้ก็คงเจอกันประมาณนี้นะครับทุกคนก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้าสวัสดีครับ